ไม่มี จริงด้วยต้องพอด ฮัลโหลครับบ้านอนุปิพูดครับ
อะตอมใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
พอจะมีเวลาว่างสักวัน
ก็จะโทรมาขายตรงแล้วก็ฉันวางสายเลยนะ
อ๋อไม่ใช่ลูกคืออีจะไปทำธุระที่สมุทรสาครน่ะ
ขอให้ได้กลับมานะ
แล้วคืออีต้องการพี่เลี้ยงเด็กด้วย
คือช่วงนี้ฉันไม่ว่างและก็
แล้วอีจะให้ค่าขนมสัก5,000น่ะ
เริ่มไปเมื่อไหร่
ตอนนี้เลย ฮัลโหล
อ๋อก็เดี๋ยวผมรีบไปเลย พาฉันไปส่งด้วย
หืมที่ไหนกัน
บ้านนาอี
โอเคไปกันเลย
ถ้าตาม GPS มาก็จะเป็นที่นี่แหละ
เอ้าไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
อ้าวน้องตอม
อ้าวสวัสดีครับอาอี
นี่เด็กที่ให้ฝากเลี้ยงนะ
อ๋อครับ
งั้นป๊าป๊ากลับแล้วนะ
เสียงอะไรอ่ะ
สงสัยคงจะเป็นหนูละมั้ง เดี๋ยวอีไปก่อนนะ แล้วถ้ามีอะไรก็โทรมาละกัน
เมื่อไหร่บ้านไม่เปิดไฟเนี่ย เออเดี๋ยวพานั้นดูชั้นสองให้ด้วยนะ เออเนี่ยเรียนอยู่ปออะไรกันแล้วเหรอ
ป.6 ป.2 ป.5
เออ น้องกิมแล้วนี่ห้องอะไรอ่ะ แล้วน้องพอดหายไปไหน เอางี้นะเดี๋ยวทุกคนเนี่ยหาที่ชั้นบนเดี๋ยวพี่จะไปหาชั้นล่าง โอเคไหม
โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาห้องนู้นนะ
ไม่มีนี่ น้องพอสออกมาได้แล้วก็ยังเล่นซ่อนหากันอยู่นะ ห้องนี้หรือเปล่า อะไรนะ อะไรนักหนาเนี่ยอีกแล้วหรือไงอ่ะ ใช่ที่เขาจ้างมาคอยเช็ดถูหรือไง ที่นี่อะไรอีกเนี่ย ขอร้องอย่าทำแบบนี้ มันยังไม่ได้เงิน 5,000 แล้วมีอะไรก็ค่อยๆพูดกัน
แกลักพาตัวเด็กฉันไปใช่ไหม คือ
ถามว่าแกลักพาตัวเด็กฉันไปใช่ไหม
อะไร ก็เอาสิ ฉันถามว่าแกลักพาตัวเด็กฉันไปใช่ไหม ก็แกแหละที่เอาไปไม่ใช่เหรอ นั่นหมายความว่าไงอ่ะ นายจะทำอะไรมันไม่สำคัญหรอก เพราะไม่ว่านายจะทำอะไร นายก็จะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ฮะ ไฟดับอีกแล้วเหรอ
สงสัยคงจะเป็นหนูละมั้ง เดี๋ยวอีไปก่อนนะ แล้วถ้ามีอะไรก็โทรมาละกัน
ทำไมบ้านไม่เปิดไฟเนี่ย เดี๋ยวพาฉันดูชั้น2ให้ด้วยนะ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันอีกเนี่ย
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ทำไมพี่โตมีสองคนอ่ะ
เดี๋ยวน้องพอดมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตั้งแต่พี่โตออกมาจากตู้เลยทำไมพี่โตมีสองคนล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน จริงด้วย
อะไรเหรอ
ถ้าเมื่อเช้าที่เห็นตัวเองออกมาอยู่ตรงนี้แปลว่าอีกสักพักหนึ่ง ฉันก็ต้องมาอยู่ที่ห้องน้ำตรงนี้ด้วย รีบไปเร็ว
พี่ตอมจะพาไปไหนเหรอ
ก็ที่ฉันกำลังอยู่ตอนนี้ไง
ที่ไหนเหรอ
ห้องซ้อม
หมายความว่าไง
ระหว่างที่น้องพอดหายไปฉันแอบไปเล่นกองมาแล้ว แล้วก็เงียบเลยที่คนจะมาได้ยินน่ะ
แล้วบอกว่าผมเจอพี่ตอมอีกคนเหรอ
ก็แค่บอกว่าน้องกิมกับตังเจอตัวแล้วก็ได้
แล้วพี่กิมกับพี่อมตังล่ะ
เออจริงด้วย งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวบอกฉันอีกคนแล้วกันฉันจะไปหาน้อง เกือบไปแล้วไหมนะไม่เคยกลัวตัวเองขนาดนี้มาก่อนเลย เดี๋ยวนะนั่นมันผลักมันลงจากหน้าต่างไปแล้ว แล้วมันก็ตกไปตายแล้วด้วย
แล้วพี่ตอมจะเอาไงต่อเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คงต้องรอในนี้แหละแล้วไม่รู้ว่าโจรนั้นจะออกไปเมื่อไหร่ อะไร
แล้วพี่กิวกับพี่อมตังล่ะ
นี่เรื่องอะไรแค่นี้ก็ลำบากพอแล้วนะ แล้วนี่อะไรโจรอมตะที่มันลักพาตัวเด็กอีกหรือไง ถ้าเราออกไปได้จะแฉให้ยับเลยคอยดู
พี่ตอมบอกว่าเป็นโจรอมตะเหรอ
ใช่คือฉันเจอมันมาแล้วรอบนึงแล้วฉันก็ผลักมันตกหน้าต่างไปแล้วด้วยนะ
แล้วถ้าเขายังไม่ตายล่ะ
เขานอนเป็นผักตั้งแต่ตอนฉันผลักเขาตกลงไป ถ้าเกิดเขายังไม่เป็นไรคงจะหนีไป แล้ว
น้องพ่ออย่างนี้ก่อนนะ
พี่ตอมถ้าโจรเข้ามาล่ะทำไง
เอางี้แหละนะฉันเป็นคนเดียวในบ้านที่มีกุญแจเพราะฉะนั้นล็อกประตูไว้เดี๋ยวจะรีบกลับมาโอเคนะ ไม่มี จริงด้วยน้องพอด จริงด้วยน้องพอด อีกแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยให้มันเอาน้องฉันไปอีก นี่อะไรเนี่ย แล้วน้องพรหายไปไหน เอางี้นะเดี๋ยวทุกคนเนี่ยหาที่ชั้นบนเดี๋ยวพี่จะไปหาชั้นล่างโอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวเราจะไปหาห้องนู้นนะ
ลืมไปแล้วไปแล้ว ทุกคน
พี่
ตอม
ไอ้ที่ลงไปไม่ใช่ฉันเนี่ยตัวจริง
ไหนลองพิสูจน์สิ อ่ะอีจ้างมาเท่าไหร่
5,000
แล้ว
แล้วฉันก็มาที่ไม่คิดเลย
เชื่อก็ได้ แล้วทำไมสภาพเป็นอย่างนั้นน่ะ
มันซับซ้อนแต่ต้องรีบหนีก่อน
เออที่ไหนอะ
ห้องครัว
พี่ต้องมาขวดนี้มาทำอะไร
วันนี้เคยเจอมันมาก่อนนะ
ฮะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอก มีใครมีดินสอไหม
นุมิ
ขอบคุณ
คือ
ห้องน้ำอยู่ทางนู้นนะ
ไม่ใช่อองตังหมายถึง กองพวกนั้น
โอเคแล้วก็เป็นแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้โอเคไหม แล้วก็นี่ เอาไปใช้ซะ
แล้วเราจะติดต่อกันยังไงอะ
น้องกินมีสมาร์ทวอทช์เดี๋ยวคุยผ่านนั้นเอา
เราจะรู้ได้ไงว่าเราออกไปตอนไหน
ก็ตอนได้ยินเสียงคนร้องออกมาน่ะ
ตอนแรกเดี๋ยวฉันไปเลย
เจ๊เป็นคนเดินเตะขอบโต๊ะเลย
น้องพอสออกมาได้แล้วก็ยังเล่นซ่อนหากันอยู่นะ แล้วคงต้องรอในนี้แหละแล้วไม่รู้ว่าโจรนั้นจะออกไปเมื่อไหร่ อะไร
แล้วพี่กิวกับพี่อมตังล่ะ
เกือบไปแล้วไหมล่ะ ฮัลโหล
ตอนนี้แหละออกมาเลย
ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่จากในบ้านตอนนี้เลย โอ๊ย อะไรนะ
จริงด้วย
ไม่มี ด้วยต้องพอด
เกือบไปอีกแล้วไหมล่ะ
ฉันชนะ
ต่อไหม
ก็ดี
ฮัลโหล ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่จากในบ้านตอนนี้เลย
โอเค
ได้เวลาแล้วใช่ไหม
ใช่
พี่กิมพี่อมตัง
มากับฉัน
พี่มีกุญแจเหรอ
คือ
พี่ตอบให้ไว้น่ะ พี่กิมล็อกห้องทำไม
มันซับซ้อน
เอาเป็นว่าแอบไว้ก็พอ
ออมตอมไปรองเท้ามาจากไหนอะ
ใครสนล่ะ
พี่ตอมหนูควรแบบพี่ตอมไว้ที่ไหนดี
เอาไว้ที่เดิมนั่นแหละ ยังไงฉันก็ต้องออกมาทีหลังอยู่ดี
โอเค ปล่อยไว้อย่างนี้แหละยังไงเขาก็ต้องออกไปอยู่ดี
ฮัลโหล
พี่ตอมหนูควรแบบพี่ตอมไว้ที่ไหนดี
เอาไว้ที่เดิมนั่นแหละ ยังไงฉันก็ต้องออกมาทีหลังอยู่ดี
ที่นี่อะไรอีกเนี่ย ขอร้องอย่าทำแบบนี้ ยังไม่ได้เงิน5,000แล้วมีอะไรก็ค่อยๆพูดกัน
แกลักพาตัวเด็กฉันไปใช่ไหม คือถามว่าแกลักพาตัวเด็กฉันไปใช่ไหม อะไร ก็เอาสิ ฉันถามว่าแกลักพาตัวเด็กฉันไปใช่ไหม มันก็แกแหละที่เอาไปไม่ใช่เหรอ นั่นหมายความว่าไงอ่ะ นายจะทำอะไรมันไม่สำคัญหรอก เพราะไม่ว่านายจะทำอะไร นายก็จะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
ฮัลโหล
อยู่ใกล้แค่นี้จะโทรทำไมล่ะ
ทุกคน มันทำสำเร็จแล้วกลับบ้านกันได้แล้วใช่ไหมพวกเรา
กลับบ้าน
เดี๋ยวนะ ถ้าทำแบบนี้ฉันก็ไม่ได้เงิน5,000นะสิ